คิดว่ากันยาจะฝีมือของพญาแร้งไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ตายนะครับ แต่ว่าถ้าประเมินจากอาการแล้วก็ถือว่าสาหัสมากพอสมควร แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือพญาแร้งมีจุดยืนที่ชัดเจนว่า เขาไม่ได้อโหสิกรรมให้พระธิดาพิกุลทองอย่างแท้จริงที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงให้เขารอดชีวิตไปก่อนนะครับ เขายังมีความแค้น ตั้งใจมาแก้แค้นและเอาชะนีพิกุลเนี่ย มาเป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเอง ต้องการไม่ให้มีการถอนคำสาปส่วนยักษ์กาขาวครับ ก็ไม่มีที่ไม่มีทางที่จะไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ทินว่าน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายของละครเจ้าหญิงพิกุลทองแล้ว อย่าพลาดอย่าพลาดเลยนะครับ ติดตามในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจากจักรวงกับดินที่ YouTube และ TikTok ช่องพัชรประพล นี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกละครและดินชวนติดตามเจ้าหญิงพิกุลทองทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์8โมงถึง9โมงทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 ไปด้วยกันนะครับ เดิมทีเนี่ยกัญญาเขาเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะครับ ชื่อว่านางฟ้าอัชรา ก็ดูจะสนิทสนมกับนางฟ้าทิพย์เกสรนะครับ นี่คือตอนที่อยู่บนสวรรค์นะ เสร็จแล้วพอทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหมดบุญจะต้องลงมาเกิดบนโลกมนุษย์จริงๆก็มาชดใช้กรรมในส่วนที่เขาได้ทำด้วยนะครับ ก็ลงมาเกิดยังมาเป็นเพื่อนสนิทกันอีก นางฟ้าอัชราก็มาเกิดเป็นกัญญานะครับ ส่วนนางฟ้าทิพย์เกสรก็มาเกิดเป็นพิกุลทอง ซึ่งวิบากกรรมก็เยอะเหลือเกินครับ คู่นี้เนี่ยทินว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย น่าจะอยู่รอดปลอดภัยเพียงแต่ว่าในช่วงนี้ก็เป็นวิบากกรรมที่เขาก็ไม่อาจจะหนีไปได้ครับ ตัวของกัญญาตอนนี้แม้ว่าจะถูกพญาแร้งทำร้ายอาการสาหัสครับ แต่ดินเชื่อว่าท้ายที่สุด เขาจะรอดปลอดภัย คือยังมีหวังอยู่ตอนนี้เขายังไม่ได้ตาย อีกทั้งแร้งเรืองฤทธิ์เรืองเดชนะครับ ก็ได้สาบานกับท่านพญาแร้งผู้เฒ่าไว้แล้วว่า เขาจะไม่ทำผิดประเพณีจะไม่ฆ่าใครอีกนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง ดินเชื่อว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพญาแร้งสุบรรณคือเขาไม่เต็มใจที่จะทำแต่ว่า ก็พยายามทำในส่วนที่เขาสามารถที่ จะทำได้ครับ ซึ่งดินคิดว่ากัญญาเนี่ยน่าจะได้รับความช่วยเหลือจากใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นท่านเจ้าที่เจ้าทางสัมภเวสีผีเร่ร่อน หรือแม้กระทั่งแร้งเรืองฤทธิ์เรืองเดชเองที่ก็คงจะเอาใจช่วยอย่างเต็มที่อ่ะ หรือตัวของอภิธานและพระรวิชัยมงกุฎเองนี่เชื่อว่าท้ายที่สุดอ่ะเขาไม่มีทางยอม เขาจะต้องรีบตามมาช่วยโดยด่วนเลยดินเชื่อว่ากัญญาจะรอดครับ และถ้าวิเคราะห์มองดูถึงความเป็นละครนะครับ กัญญาเนี่ยถือว่าเป็นคู่รองนะเป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่คู่กับอภิธาน ดินเชื่อว่าเขาสุดท้ายแล้วละครไม่น่าจะตัดตัวของกัญญาออกไปครับ น่าจะได้สมหวังกับอภิธาน เพราะว่าในเรื่องของความรักที่เราก็ลุ้นๆกันอยู่อ่ะ มันยังไม่สุดเลยอ่ะดินอยากเห็นต่อจากนี้ครับ เชื่อว่าตัวละครตัวนี้จะยังอยู่ครับ ทีนี้มาพูดถึงพญาแร้งบ้างครับพญาแร้งเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้กัญญาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเขาไม่ได้อวดดีเลย เขาพูดถูกแล้วเขาเตือนสติด้วยซ้ำ ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะพิกุลทองอ่ะเขาได้รับความทุกข์ทรมานมันมากเพียงพอแล้ว และเขาก็ไม่ได้มีเจตนา และถ้าย้อนกลับไปดูอ่ะตัวของพระธิดาพิกุลทองขอโทษตั้งแต่อยู่บนเรือแล้ว แล้วก็มีการกล่าวอโหสิกรรมให้กันต่อกัน นั่นมันเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้พญาแร้งเอง ซึ่งก็มี แต้มบุญเก่านะครับ ส่งผลเกื้อหนุนนำให้เขากลับมามีชีวิตรอดไม่ใช่หรอ แต่เขากลับยังไม่สำนึกและคิดว่าสิ่งที่ เขาโดนกระทำจากบริวารคนรับใช้ของพิกุลทองทั้งหมดทั้งมวลน่ะดูหมิ่นศักดิ์ศรีเหยียดหยามอะไรต่างๆเนี่ยเขายังเจ็บแค้นอยู่อ่ะซึ่งจริงๆมันผ่านการขอโทษมาแล้ว แล้วทำไมจะต้องมาลงกับพระธิดาพิกุลทองคนเดียวอ่ะ คือฉุดไม่อยู่แล้วอ่ะดินก็เลยคิดว่าครั้งนี้เนี่ยพญาแร้ง จะไม่รอดละแต้มบุญที่มีอยู่ดินว่ามันน่าจะหมดละไอ้ที่บอกว่าสะสมกันมาเป็นพันๆปีอ่ะดินเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเขาจะถูกพระโอรสพิชัยมงกุฎและอภิธานอาจจะมาช่วยกันจัดการจนเขาไม่รอดเพราะยังไงถ้าเกิดชะนีที่อยู่กับพญาแร้งเป็นตัวจริงนะ พระโอรสพิชัยมงกุฎก็ต้องตามมาเอา ยังไงก็ต้องตามมาเอาอยู่ดี ดินเชื่อว่ามันถึงเวลาเตรียมตัวนับถอยหลังที่พญาแร้งจะตายได้เลยดินว่าเขาไม่มีทางที่จะรอดครับและถ้าพูดถึงนางยักษ์กาขาวตอนนี้นะครับนางก็ไม่มีที่ไปแล้วไม่มีที่ไปคือการหนีไปที่นครสันทบุรีก็เป็นเพราะว่าเสด็จพ่อสังสินชัยจับได้ ตอนนี้พระโอรสพิชัยมงกุฎก็ ตื่นแล้วครับตื่นแล้วเป็นตัวของตัวเองแล้วคือเขาก็ต้องแกล้งแบบแกล้งไม่รู้แกล้งโง่ไป เล่นไปตามน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปฆ่าในป่านั่นแหละคุณผู้ชมซึ่งนี่คิดว่ายังไงก็ตามครับกาขาวก็จะถูกกำจัดในเร็วๆนี้ทั้งยักษ์และพญาแร้ง ไม่รอดแน่นอนครับแต่ว่าในรายละเอียดนะครับจะมีการนำเสนอมีการขยี้ยังไงอันนี้อย่าพลาดนะครับชวนติดตามดูว่านี่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆครับกับละครเจ้าหญิงพิกุลทองนินชวนตื่นมาดูสดทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ 8 โมงถึง 9 โมงทางหน้าจอช่อง 7 HD กด 35 ครับแต่ว่าถ้าพลาดจริงๆคุณผู้ชมครับก็รอดูย้อนหลังนะครับจะมีการลงให้ดูที่ YouTube ช่อง3เสียนในวันพุธและวันพฤหัสบดีนะครับก็ถือว่าจะเป็นตอนใหม่ในทุกๆสัปดาห์นะครับก็ต้องรอนิดนึงแต่ว่าถ้าไม่อยากรอตื่นมาดูสดเลยครับดินก็ตื่นมาดูสดครับคุณผู้ชม การดูสดนะครับก็เป็นการเพิ่มเรตติ้งด้วยนะครับเรตติ้งก็สำคัญครับคุณผู้ชมยังไงติดตามไปด้วยกันคุณผู้ชมก็มาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับเอาใจช่วยนะครับทั้งพระธิดาพิกุลทองเอาใจช่วยกัญญาด้วยพระสหายคนสำคัญครับส่วนพญาแร้งคือดินบอกว่าพญาแร้งชั่วมันก็จริงเพราะว่าดูจากตอนล่าสุดมันดินว่ามันถึงเวลาของเขาแล้วถ้าเกิดยังไม่สำนึกและยังแบบอาฆาตแค้นมากขนาดนี้ส่วนกาขาวดินว่ามันหมดเวลาของเขาแล้วอะหมดเวลาที่จะไหลลื่นเป็นปลาไหลที่จะหลอกลวงคนอื่นตลอดไปตอนนี้เขารู้กันหมดแล้วลุ้นและติดตามด้วยกันครับถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครนะครับติดตามได้ที่ YouTube และ TikTok ช่องพัชรประพลพบกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ ยักษ์ของจักรวาลสามเสียนแต่ละตนล้วนโดดเด่น มาดูกันว่ายักษ์7ตนนี้จากละคร 7 เรื่อง วิเคราะห์เจาะลึกละครพื้นบ้านที่ YouTube ช่อง Indie On Air จะให้ใครมงลงในแง่ของความร้าย เริ่มจากปี 2558 ละครแก้วหน้าม้า นางยักษ์พรายกระสินแห่งถ้ำน้ำวน คอยดักกินมนุษย์ไปหลายชีวิต กระทั่งได้เจอกับหนุ่มรูปงามอย่างพระโอรสปิ่นสินชัย เธอลงทุนแปลงกายเป็นสาวสวยจนได้เสียเป็นผัวเมีย ก่อนจะถูกจับได้ว่าเป็นยักษ์ นางบุกเมืองตามหาผัวร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดทั่วเมือง ในที่สุดได้รับการรับรอง ทุกอย่างกำลังจะไปได้สวย แต่สุดท้ายเธอช่วยพระปิ่นสินชัยให้รอดพ้นจากท้าวกาลราช จนต้องจบชีวิตลงเสียเอง พระปิ่นสินชัยรับรู้ถึงความรักแท้ จึงขอให้วิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี ร่างของยักษ์พรายกระสินสลายกลายเป็นดอกบัวที่งดงามสำหรับยักษ์พรายกระสินแสดงโดยปานเกษราละม่อม ที่มีผลงานละครพื้นบ้านจักรวาลสามเสียนอีกหลายเรื่อง โดยเฉพาะบทยักษ์ยักษ์ ต่อด้วยยักษ์พันธุรัตน์จากละครสังทองปี 2561 เธอยอมหยุดความเป็นยักษ์ร้าย แล้วแปลงกายเป็นมนุษย์สาวสวย แม้ชาวเมืองจะไม่เห็นด้วย แต่ด้วยความรักที่มีต่อพระสังทองลูกน้อย รักของยักษ์พันธุรัตน์ไม่ต่างจากแม่แท้ๆของสังทอง เธอสอนวิชาความรู้จนสังทองเติบใหญ่ และเมื่อความลับของวิเศษถูกเปิดเผย พระสังยังรู้ว่าแม่พันธุรัตน์เป็นยักษ์จึงหนีออกจากเมืองเพื่อไปตามหาแม่ที่แท้จริง สุดท้ายพันธุรัตน์ร้องไห้ใจสลายอกแตกตายในที่สุดสำหรับยักษ์พันธุรัตน์แสดงโดยลูกศรออนศศิพัฒน์มามีเกตรัตน์นักแสดงมากฝีมือที่มีผลงานต่อเนื่องกับละครพื้นบ้านทางพระธิดาพระมเหสี และการพลิกบทบาทมาเป็นยักษ์เต็มตัว ปี 2562 ละครขวานฟ้าหน้าดำกับยักษ์กาขาว ยักษ์ร้ายที่นึกสนุกสาปพระมเหสีบุษบงให้กลายเป็นชนี แล้วตัวเธอก็ปลอมแปลงเป็นพระมเหสีครอบครองเจ้าเหนือหัวแห่งนครคันธมาศตกกลางคืนแอบกินอาหารไปก็เยอะ อีกทั้งยังมีภารกิจกำจัดขวานท้ายที่สุดขวานช่วยถอนคำสาปให้ชนีพระมเหสีบุษบงกลับคืนร่างเดิม และใช้ขวานฟ้าฟาดนางยักษ์กาขาวจนสิ้นฤทธิ์ดับสลายเหลือเพียงตำนาน นางยักษ์กาขาวแสดงโดยโบบุญญาณีสังพิรม ที่แฟนๆละครพื้นบ้านชื่นชอบยักษ์กาขาวเป็นอย่างมาก ด้วยการแสดงการแต่งกายที่โดดเด่น เห็นเป็นต้องรู้ว่านี่แหละยักษ์กาขาว แถมเธอยังเป็นนางงามที่คว้ามงกุฎในไทย และทำผลงานดีบนเวทีระดับโลกมาแล้ว ต่อเนื่องในปี 2562 กับละครนาง 12 ยักษ์สันธมาลาพระแม่เจ้าแห่งนครทานตะวัน ผู้ที่เก็บสาวน้อย 12 คนมาเลี้ยงด้วยความรัก ยอมแปลงกายเป็นมนุษย์ ปิดบังความเป็นยักษ์มานาน กระทั่ง 12 นางเติบใหญ่และได้รู้ความจริง พวกนางพากันหนี สันธมาลาโกรธแค้นอย่างหนักตามไปล้างแค้นแย่งสามี พร้อมสั่งขัง 12 นางในถ้ำแล้วควักลูกตา เรื่องนี้ยังส่งผลให้ลูกน้อยของ 11 นางเสียชีวิต ยกเว้นลูกของนางเผาที่ชื่อรถเสนสันธมาลายังได้ลูกเลี้ยงคนใหม่ชื่อเมรี ท้ายที่สุดสันธมาลาถูกรถเสนใช้ไม้ตะพดชี้ตายกำจัดจนสิ้นฤทธิ์ยักษ์สันธมาลาแสดงโดยแคนดี้เอเวอรี่กับการพลิกบทบาทมาเป็นยักษ์ครั้งแรกที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมากๆต่อเนื่องกับพระรถเมรีในปี 2563 พระธิดาเมรีแห่งนครทานตะวัน ลูกครึ่งยักษ์ครึ่งมนุษย์ที่ยักษ์สันธมาลากลับมารักมากๆในช่วงท้าย เธอเป็นพระธิดาที่มีจิตใจดีและมั่นคงในรักแรกกับพระโอรสรถเสนแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งเธอมักจะร้ายกับคนที่ขัดใจและขวางความรักเท่านั้น แต่เมื่อรถเสนจำเป็นต้องนำดวงตากลับไปรักษาแม่ป้า เป็นเหตุให้เมรีตรอมใจและใจแตกสลายตายไปในที่สุด รถเสนที่กำลังกลับมาก็ไม่ทันแล้วจึงตายตามไปด้วย พระธิดาเมรีแสดงโดยพิงค์กมลวรรณสัตรัตน์พยูนนางเอกดาวรุ่งพุ่งแรง ปิดท้ายกับละครเจ้าหญิงพิกุลทอง 2565 ยักษ์สองพี่น้องกานินและกาขาว ที่สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้ชาวบ้านชาวเมืองนครพระมงกุฎไม่สิ้นสุด เพียงเพราะหวังครองคู่กับพระโอรสพิชัยมงกุฎที่พวกนางแย่งชิงมาจากพระธิดาพิกุลทอง เปิดเรื่องมายักษ์กานินดูดุร้าย แต่ตอนปลายยักษ์กาขาวร้ายยิ่งกว่า อีกทั้งพวกนางยังแย่งชิงและทะเลาะกันเอง ถึงขั้นตัดพี่น้องสาปแช่งให้ตาย นางยักษ์กาขาวยังเป็นผู้สาปให้พระธิดาพิกุลทองกลายเป็นชนีอีกด้วย ยักษ์7ตนจากละคร7เรื่อง หากจะมอบมงความร้ายให้กับใคร ขอเรียงอันดับจาก 7 ไปจนถึงผู้ที่ได้รับมงกุฎความร้าย อันดับ 7 พระธิดาเมรี อันดับ 6 ยักษ์พันธุรัตน์อันดับ 5 ยักษ์พรายกระสินอันดับ 4 ยักษ์กานิน อันดับ 3 ยักษ์กาขาวจากเจ้าหญิงพิกุลทอง อันดับ 2 ยักษ์สันธมาลา อันดับ 1 ยักษ์กาขาวจากขวัญฟ้าหน้าดำ วิเคราะห์ยักษ์ที่ได้มงกุฎกับยักษ์ที่ได้รอง 1 และรอง 2 ยักษ์กาขาวขวัญฟ้าหน้าดำรับมงกุฎความร้ายกาจที่สุดไป เพราะนางฆ่าอย่างเดียว ทั้งยังสาปพระมเหสีบุษบงให้กลายเป็นชนีด้วยความนึกสนุก ไม่มีเหตุผล หรือปมแค้นมาก่อนหน้านี้ จิตใจนางยังโหดเหี้ยมสุดๆ ส่วนยักษ์สันธมาลาพระแม่เจ้าแห่งนครทานตะวันได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งเพราะนางทำร้ายร่างกายและจิตใจของนาง 12 อีกทั้งยังเป็นต้นเหตุความสูญเสียลูก 11 คน ตลอดจนผู้คนที่อยู่รอบข้าง ต่างก็ได้รับผลกระทบและเกิดความสูญเสียไม่แพ้กัน ยักษ์กาขาวเจ้าหญิงพิกุลทองได้รองอันดับ 2 เพราะนางมีแรงจูงใจในการก่อเหตุ เธอสาปพระธิดาพิกุลทองให้กลายเป็นชนี เพราะความรักในตัวพระโอรสพิชัยมงกุฎรักบางตา และนางยังเลือกใช้คนด้วยการเก็บเอาไว้ ไม่ฆ่ามัวซั่ว แต่จะฆ่าและยุ่งเกี่ยวเมื่อจำเป็นเท่านั้น แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ จัดอันดับความร้ายของ 7 ยักษ์นี้ยังไง ให้ใครได้มงกุฎความร้ายสุดๆ มาบอกกันบ้างนะครับ แสดงความคิดเห็นได้ใต้